กราบสวัสดี FC ลุงพล FC ลุงภูนะครับ วันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับลุงภูเองนะครับก็มีเรื่องราวต่างๆนะครับ ที่บ้านกกอกนะครับ จะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ แต่ก่อนที่จะชมคลิปนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ และที่สำคัญนะครับ ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปกันมาเยอะๆด้วยนะครับ คลิปนี้ลุงภูก็จะมาพูดถึงความเชื่อเรื่องของไสยศาสตร์มนต์ดำของคนภายในหมู่บ้านกกอกกันนะครับ เพราะมันก็ยังมีคนที่เชื่อว่าคดีนี้มีการโยงไปถึงคนที่ทำน้องว่าใช้ไสยศาสตร์ในการสะกดวิญญาณหรือไม่ ซึ่งทางทนายรัชพลนะครับก็ได้ให้ข้อมูลบางอย่างว่า มีครั้งหนึ่งนะครับตำรวจพุ่งเป้าไปหาคนในพื้นที่ เกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์ เพราะว่าสภาพของน้องชมพู่นะครับโดนตัดผม ซึ่งเรื่องนี้ผบ.ตร.เคยแถลงว่า มันมีผมของน้องชมพู่นะครับที่โดนตัดเป็นเศษผมตกอยู่ในที่เกิดเหตุ จึงมีคนไปโยงว่าคนร้ายน่าจะเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ ซึ่งการตัดผมนะครับก็หมายถึงเรื่องของการสะกดวิญญาณ ไม่ให้ดวงวิญญาณเนี่ยไปไหน ซึ่งหลักฐานที่พบเส้นผม 36 เส้นนะครับ ถูกเฉือนด้วยมีด และไม่พบรากผม ซึ่งทำให้ตำรวจอาจจะไล่เรียงว่าใครกันที่ชอบเรื่องไสยศาสตร์ ซึ่งทางตำรวจก็สืบ แล้วก็ไปดูว่าใครในหมู่บ้านนะครับที่เชื่อเรื่องของไสยศาสตร์มากน้อยแค่ไหน ซึ่งหนึ่งในคนที่ตำรวจมีความสงสัยนั่นก็คือลุงพลนะครับ แต่ทางลุงพลเองเขาไม่ได้เชื่อเรื่องของไสยศาสตร์โดยตรง ลุงพลเขาเชื่อเรื่องของทางพระ เชื่อเรื่องของการทำความดี ซึ่งอะไรที่ทำให้ลุงพลสบายใจลุงพลก็จะทำ แต่ทางไสยศาสตร์มนต์ดำอะไรก็ยังไม่เห็นมีเท่าไหร่นะครับ ซึ่งก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่าลุงพลมีเรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับไสยศาสตร์บ้าง ซึ่งหนึ่งเลยนะครับก็คือเรื่องของการปักธูปกลับหัวนะครับ ซึ่งตอนนั้นชาวบ้านก็พากันหาว่าเป็นสิ่งไม่ดี เป็นสิ่งอัปมงคลนะครับ จะเกิดสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นในหมู่บ้าน ซึ่งถ้าพวกเราจำกันได้นะครับ ก็จะเห็นว่ามีหมอปลานะครับ ได้ออกมาบอกว่าเป็นคนแนะนำให้ลุงพลปักธูปกลับหัวเอง ซึ่งก็ทำให้คำสาบานนะครับ เป็นผลมากยิ่งขึ้น และอีกหนึ่งเรื่องนะครับก็คือมีพระมาบอกลุงพลว่าเป็นลูกหลานของพญานาค ซึ่งหลังจากที่ความเชื่อดังกล่าวนะครับ ก็ทำให้ลุงพลเนี่ยเกิดความคิดที่จะสร้างพญานาค อย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้นะครับ ต่อเนื่องมาเรื่อยๆ แบบใหญ่โตมากขึ้น สิ่งเหล่านี้หรือเปล่านะครับ ที่ทำให้ตำรวจแกพุ่งเป้ามาที่ลุงพล ซึ่งเรื่องนี้นะครับทำให้หมอปลาออกมาแสดงความคิดเห็นว่า คนที่กกอกนะครับ มีความเชื่อเรื่องของไสยศาสตร์มากกว่าลุงพลก็มี ซึ่งหมอปลาบอกว่าคนในพื้นที่รู้ดีว่าคนคนนี้ชอบไสยศาสตร์ แต่ไม่มีใครกล้าพูด ซึ่งคนคนนี้นะครับน่ากลัวกว่าลุงพลอีก และเรื่องเกี่ยวกับเส้นผมก็น่าจะเกี่ยวกับการทำไสยศาสตร์ แต่หมอปลาก็เชื่อว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับลุงพล และหมอปลาก็เชื่อว่าไสยศาสตร์ทำน้องชมพู่ไม่ได้ เพราะน้องชมพู่เขายังบริสุทธิ์ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า 50 คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ